สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน มันนี่พามาเบิ่งควายนะครับเนาะควายท้องครับแม่นี่ ท้องห้าเดือนนะครับ ห้าหกเดือนเนาะครับเนาะคนนะครับท้องเพิ่น ถ้าพอพันธุ์มาอย่างดีอยู่ครับแต่ว่า ควายมัน ถือหลายก็ ใบที่สมไว้ก็ได้ดึกทิมเนาะครับเนาะ ควายถือหลายก็ได้ นี่ครับ ควายท้อง ห้าหกเดือนท้องเพิ่น ราคาบ่สูงนะครับเนาะ ความสูงกับคู่ขี้ร้อยสี่สิบนาะครับเนาะ ความสูงเพิ่นเนี่ย เปิดราคาไปบ่หลายเลยครับเนาะถึกตามถึกแล้วครับ สามหมื่นห้าพันครับเนี่ย ซื้อหนึ่งได้สอง คันได้ลูกสองนี่ก็ซื้อสองซื้อหนึ่งได้สามเนาะครับเนาะ คุณนะครับ บรรทายเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ เชฟเพิ่นก็ว่าดีนะครับเนาะ รับประกันท้องให้ครับผม เมื่ออยากให้ ถ้าบ่อยากให้รับประกันก็เช็คได้บ่ได้คือเก่าเลยครับเด้อ คันบ่ท้องนี่สิแถมให้สองพันครับคันบ่ท้องนะครับเนาะคันมาเช็คเอา คุณนะครับบรรทายเพิ่น บรรทายใหญ่เป็นใหญ่เลยครับเด้อ ควายแม่นี่ ผ่านการมีลูกมาแล้ว สองตัวนะครับเนาะ ตัวที่สามท้องอยู่นี่ครับ เอาเบิ่งเอาเลย เบอร์โทรที่ติดต่อมากะ ควายฮั้วเฉ่าเย่านะครับเบอร์ฮั้วเฉ่าเย่าก็คือ ศูนย์หกหนึ่งสี่สองแปดหกศูนย์สามแปดครับ ศูนย์เก้าหกสามเก้าหนึ่งเก้าเก้าสามเก้าครับ ในราคาสามหมื่นหานะครับเนาะ ควายแม่นี่ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาจากในควายก็ทักมาโทรมาเลยครับเนาะ งัวอยากได้งัว มีงัวอยู่สามโคมนะครับเนาะ โคมละหมื่นห้าครับผม งัวก็ได้ ลูกผู้ลูกแม่ลูกผู้ลูกแม่ มีสามคม สี่คม เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ งัวแม่ งัวแม่ลูก คมละหนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกได้สี่เดือน เอาคลิปนี้จบไปช่ำนี้ครับผม ขึ้นมาควายก็โทรมาครับผมส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับนะ ถึงหัวถึงควายครับคลิปนี้จบไปช่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ